เวลาเราใช้ไขควง test ไฟ ทดสอบว่าขั้วไหนเป็น L เป็น N เวลาเราเอานิ้วมือสัมผัสกับด้ามไขควงเช็คไฟ มันก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายเราลงดิน กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านร่างกายเราลงดินมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับค่าความต้านทานของ resistor ที่อยู่ในไขควง test ไฟ นี่ผมตั้งย่านวัดกระแส เอ ซี นะครับ ผมก็จะใช้มือจับสายวัดเส้นหนึ่งไว้ ดูที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายผมลงดิน อยู่ที่ เก้าสิบ ไมโครแอมป์ ตัวนี้ เก้าสิบ นะครับ ดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็ เก้าสิบ ไมโครแอมป์ ตัวนี้ก็ เก้าสิบ ไมโครแอมป์ ตัวนี้ หกสิบ ไมโครแอมป์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมโครแอมป์ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไมโครแอมป์ ค่าความต้านทานของ resistor ที่อยู่ในไขควง test ไฟเนี่ยมันจะมีค่าไม่เท่ากัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว หลายยี่ห้อก็จะใช้ค่า หนึ่งจุดห้า เมกะโอห์ม หรือ หนึ่งล้านห้าแสนโอห์มนั่นเอง